อาจจะสงสัยผมนะว่าทำไมผมต้องมาพากย์นะครับ คือเสียงมันฟังไม่ออกนะครับคลิปต้นฉบับที่ผมกำลังพากย์อยู่นี่นะครับ คือผมมีแผนว่าจะมาเล่นเกมที่คล้าย Five Nights at Freddy's ผมไปเห็นนี่ใน Play Store มาผมเลยโหลดมา มีสองภาคนะครับผม ก็คือมันก็ภาพสวยมากๆเลยนะครับ ดูจากเงาพัดลมก็ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องในคลิปนี้หรือในวิดีโอที่ผมกำลังพากย์นี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ฟังนะครับ เริ่มมาจากเนี่ย ผมก็เช็คกล้องครับเพราะว่ามันเพิ่งแค่เที่ยงคืนเอง ก็น่าจะคล้าย Five Nights at Freddy's เนาะเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าคืนแรกมันคงจะไม่มีอะไรมาหรอก ผมก็ลองดูกล้องไปเรื่อยๆผมก็เช็คคอยดูหลังครับ ดูท่อข้างล่าง แล้วก็ดูกล้องต่อครับ เป็นวงจรแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฮะ ผมก็ลองดูกล้อง แล้วถ้าไม่เจออะไรผมก็ผมก็ว่าผมก็จะเห็นไอ้หุ่นที่มันพังนะมีสองตัวนะ ไอ้หุ่นที่ มันเนี่ยผมก็เช็คนะครับ ผมเช็คตลอด ผมหันไปผมก็เช็ค เนี่ยผมเช็ค เนี่ยผมมาผมก็เช็คกล้องครับ ครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็ตอนเที่ยงคืนอยู่ ผมก็เช็คไปเรื่อยๆ เช็ค เช็คไปเรื่อยๆครับ จนตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมเลยเอ่อเช็คเหมือนเดิม เช็คกล้องเหมือนเดิม เช็ค เช็คกล้องนะครับผม เช็คเช็คไปเรื่อยจนผมนั้นต้องไปดูตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ มันมีสองทางที่ปีศาจจะมาได้นะครับ คือข้างล่างกับข้างหลังของผมนะครับ คือดูนี่ดิครับ ภาพมันสวยมากเนี่ยไฟก็ดีครับ พัดลมยังสวยอะเนี่ยครับ ดูครับ สวยไหมครับพัดลม แถมมันเกมไม่ lag เลยนะ มัน smooth ครับ ใครอยากโหลดก็โหลดได้ครับในใน Play Store นี่เขาเดี๋ยวผมขายของให้เขาเลยนะ คือนี่ครับผมก็ดูกล้องไปเรื่อยผมผมไม่อยากพูดอะไรแล้วนะ อันนี้ครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เหมือนเป็นวันปกติที่ผมนั้นมาเล่นเกม แต่มันตีหนึ่งครับ ว่ายังไม่ออกมานะครับ นี่ครับผมดูชักผมก็เช็คกล้องตรงนี้ผมก็น่าจะไม่มา ผมเลยมาเช็คที่เก่าผมเลยมาเช็คข้างล่าง ไปเรื่อยครับแล้วมาเช็คข้างหลังอีก นะครับผม นี่ผมก็ลองมาดูกล้องอีกรอบหนึ่ง กล้องมันหนูเหมือนซ่าๆนะครับใครสังเกตได้ไหมว่ากล้องมันซ่าๆเนี่ย เห็นปะ เห็นไหมครับคุณเห็นไหม ผมเห็นนะนี่ ผมก็ตั้งใจจะปิดค้างไว้เหมือน Five Nights at Freddy's นะครับแต่มันปิดค้างไม่ได้ครับ เกมมันกากครับมันปิดค้างไม่ได้เห็นไหม โอเค ตีสองก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผม โอเคโอเค ผมก็กำลังเช็คกล้องแล้วก็กำลังเช็คด้านล่างแถมเช็คกล้องไปเรื่อยๆ เออผมมี spoil นะให้ผู้หญิงที่มันเหมือนถืออะไรสักอย่างเนี่ยมันเดินมาหาผมคนแรกเลย นะครับผม ผมก็เช็คกล้องไปเรื่อยๆฮะตอนนั้นผมยังไม่รู้ฮะว่าภัยอันตรายมันจะมา ผมก็เช็คไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกรู้สา ว่ามันจะมีตัวอะไรมาแดกหัวผม ผมก็เช็คข้างหลัง เช็คตรงใต้ เช็คกล้องเหมือนเดิม ครับผมนะเพิ่งตีสองยังไม่ถึงตีสามก็น่าจะปลอดภัยนะครับตอนนั้นผมคิดไว้อย่างนั้น ผมก็กำลังเช็คเช็คข้างหลังครับเช็คข้างหลังไปเรื่อยๆ ผมก็มาเช็คกล้องครับเช็คข้างล่างครับ แล้วก็ไม่เห็นอะไรนะครับผม แม้มันไม่เห็นอะไรแล้วมันยังไม่มีเนี่ยตีสามนะครับ นะครับแป๊บนึงนะตีสามมันจะมีตัวเดินนะสักสักตัวหรอผมจำไม่ได้ แป๊บแป๊บผมเช็คเช็คกล้อง มองหลังครับผมก็เช็ค ผมก็เช็คผมเช็คข้างล่างด้วย ผมก็เช็คโอ้ยนี่ครับไอตัวนี้ครับมันจะมาฆ่าผมครับเห็นไหมเห็นไหมมันวาร์ปได้โคตรเลยแล้วมันหายไป ผมก็เช็คกล้องเลยผมไม่เห็นนะผมรีบมองไปด้านหลังแล้วผมรีบปิดนะครับผม ผมก็คอยฟังเสียงเท้ามันนะคือมันจะมีเสียงเท้ามันนะ ถ้าคืนสอนผมจะให้ฟังเสียงเท้านะ เพราะผมจะลดเสียงเกมเสียงเกมเนี่ยโคตรดังอะ พูดจริงนะเสียงเกมโคตรดัง ครับมันออกไปแล้วผมก็ผมก็เช็คต่อ นะผมอุ๊ยเนี่ยผมเจอหมูครับผมเลยลองเช็คดู แล้วก็กล้องพังผมเลยปิดประตูซ้ำๆ ผมเลยไม่เจออะไรผมก็จะเปิดประตูดีไหมผมกลัวโดนโดน jump scare ผมเลยเปิดครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมก็เลยเปิดซ้ำไป ประตูข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ แบบนี้ครับ โอ้โหผมก็เช็คตรงนี้นะครับแล้วไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยมันก็มาที่ห้องเกมผมก็อ่าว่าไงเนี่ยผมก็ระวังตัวอย่างมากผมก็เช็คด้านหลังไปเช็คข้างล่างไปครับ จนตอนนี้ก็ไอ้ตัวผู้หญิงนั้นก็หายไปแล้วผมเลยเช็คข้างหลังผมเห็นนะผมเห็นเงาผมเลยปิด ปิดนานแล้วต้องฟังเสียงเท้ามันเอา คุณผู้ชมมันจะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะเกมนี้ มันนะครับผมรู้ว่าทุกคนรออ่า Five Nights at Freddy's สองของแท้ในคืนที่สี่ แบบผมก็ทำใจแบบผมเล่นเกมนี้จนผมหัวใจเต้นตึกตักตึกตักครับมันหายแล้วใช่ไหมครับผมก็มาเช็คตรงนี้นะครับเพื่อเสียงรบกวน โอเคครับผมมาเช็คผมเช็คข้างหลังเช็คตรงนี้ลองส่องไฟครับ หมูไหม้แล้วฮะโอ้มีสองตัวเลยนะผม เนี่ยครับหายไปตัวนึงผมเลยรีบเช็คข้างหลังไม่มี ผมรีบผมก็เช็คกล้องดูดี ผมเช็คข้างหลังมันก็ไม่มีฮะ มันหายไปแล้วสองตัว เช็คข้างหลังที่ผมเห็นอะผมเลยปิด ถ้าถามว่าผมเห็นได้ไงครับผมเห็นเงาลางๆนะครับ ผมไม่ย้อนคลิปให้ดูนะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะสอนดูเองแป๊บนึง ผมต้องทำคลิปนี้ให้จบ ผมก็เปิดผมก็เห็นครับ แต่ผมก็ไม่ปิดนะ ผมไม่เห็นจริงๆครับผมมาพากย์นะผมมาตัดต่อนะผมเห็นเลย ผมเลยลองดูกล้องเรื่อยๆครับ ลองกล้องเรื่อยๆอุ๊ย ลองกล้องเรื่อยๆฮะ อุ้ยนี่ครับผมก็ปิดประตูครับ ผมบอกเลยผมมาพากย์ผมผมยังตกใจอ่ะ ผมมาพากย์นะผมผมยังตกใจอ่ะคิดเอาแล้วกัน คืออุ้ยเสียงรบกวนอะไรนักหนาวะเมื่อกี้ผมก็ลองเปิดดูนะมันก็ไม่มีอะไรผมเลยเช็คกล้องต่อ ตีห้าแล้วนะผม จะบอกเวลามันก็มารวมตัวกันสองตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็ดูกล้องไปเรื่อยๆครับผมดูกล้องไปเรื่อยๆดูกล้องไปเรื่อย ผมก็ดูกล้องไปเรื่อยๆดูกล้องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่เจออะไรเลยไอ้สองตัวเนี้ยที่มันอยู่ห้องเกมอะส่วนไอ้ตัวผู้หญิงก็หายไปมาลองส่องแล้วผมเลยเห็นตรงในประตูฮะ ผมก็ปิดประตูปิดปิดประตูนานๆนะครับผมนะ ผมก็ปิดประตู แล้วผมก็รอฟังเสียงเท้า ผมกลัวโดน jump scare ผมกลัวโดน jump scare ผมเลยเปิดผมก็ไม่มีอะไร แล้วจากนั้นผมก็เจอหมูครับแล้วจากนั้นผมก็มาส่องตรงนี้จากนั้นผมก็ผ่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้เพื่อนคุณดู แล้วถ้าคนชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย